ก๋วยเตี๋ยวข้างทางครับผม นี่ครับ ชามหนึ่งก็ประมาณ ผมยังไม่ถามราคานะ ผมกินก่อน น่าจะไม่สามสิบก็สี่สิบครับ ราคาประมาณนี้แหละครับ <laughs> มีพิเศษด้วยนะ ตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวข้างทางครับ ผมมากินบ่อยแล้วเนี่ยอร่อยนะครับ อ่า เครื่องปรุงเขาให้ตักเองนะครับ ตักเองทุกที่นะครับ อ่า นี่ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไป อยากใส่อะไรก็ใส่ นี่ใส่ลงไปเลย เราปรุงก่อนนะ เราถึงชิมทีหนึ่ง นี่ ก็ตัวนี้ก็เลือดไก่นะ เอ้ยไม่ใช่เลือดไก่ เข่าไก่พูดผิด <laughs> พูดผิดพูดถูก
นู่นนะพัก
อ่า เข่าไก่ นี่ ตักไม่อั้นด้วยนะ อ่า บางคนรวบไง ตักเต็มถ้วยไง อันนี้ ก็นี่เข่าไก่นะ มันเปื่อยแล้วแหละท่านผู้ชมนะ แต่กระดูกมันจะแข็งนะ กินได้แต่ขอบๆมัน อันนี้ก็เลือดไก่นะ ตักไม่อั้นเหมือนกัน แล้วแต่จะตัก แต่เราก็ตักพอประมาณเนาะ แล้วก็เห็นใจแม่ค้าเนาะ ตักเยอะมันก็เนี่ยประมาณนี้ อ่า ผักก็จุดเด่นของร้านนี้คือผักมันสดนะท่านผู้ชมนะ ผักก็ตักเองนะ ไม่มีใครมาตักให้เนาะ ตักเอง นี่ มีมะระเนาะ มีโหระพาด้วย นี่ แล้วก็ตะเกียบเขาก็อนามัยด้วยนะ เขาไม่ได้ใช้ซ้ำนะท่านผู้ชมนะ นี่ตะเกียบเขา นี่ตะเกียบใช้ใหม่ตลอด แล้วก็นี่เห็นไหมตัวนี้ช้อน แต่แต่ช้อนใช้ซ้ำนะ แต่ตะเกียบใช้ใหม่ตลอด ก็ ลองมาดูครับ ร้านนี้คนก็เยอะนะ นี่คนเต็มร้านเลย เราถ่ายชัดไม่ได้ครับถ้าติดหน้าคนมาเราถ่ายให้ดูนะว่ามีคนเต็มร้านจริงๆครับ อ่านี่ ก็ประมาณนี้นะ แต่เราจะชิมก่อนว่าอร่อยไหม น้ำฟรีเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มีน้ำฟรี หลอดเขาก็เปลี่ยนใหม่ตลอด แต่แก้วใบเดิมนะ นี่คือธรรมชาติครับ รอบๆข้างทางก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ เป็นป่าปือนะครับผม อาจจะมีตัวเงินตัวทองวิ่งเข้ามาได้ครับ แต่ก็ธรรมชาติดีครับ ตัวนี้เมียก็สั่งข้าวผัดกะเพรานะครับ นี่
ชื่อบุญยิ่งสาแก้ว ฮะ บุญยิ่งสาแก้ว เราชื่อบุญ
ก็ นี่ครับ
บุญยิ่งสาแก้ว
หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เจ้าของร้านก็นั่นแหละเห็นหลังอยู่ไวๆนะครับ ไม่อยากจะถ่ายหน้าเขา <laughs> ไม่รู้ค่ะอันนี้หรือเปล่า ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะ นี่รอบๆก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ รอบๆนี่ นี่รอบๆทุ่ง ถ้าเป็นตามบ้านนอกจะเป็นทุ่งนาเนาะ อันนี้เป็นป่าปือนะท่านผู้ชมนะ มันก็จะติดกับปตทอยู่ที่อ่ารังสิตนะครับท่านผู้ชมนะ เส้นสามสี่หกอ่า เลยตรงข้ามกับแมคโครนะ ถ้ามาจากรังสิตก็ลงจากสะพานปุ๊บเจอปตทแล้วก็เจอเลยนะครับ นี่ พิมพ์พิกัด เอ่อ ถ้าพิมพ์แมคโครมันน่าจะดีครับ แต่ไม่ต้องเข้าแมคโครนะ มันอยู่ตรงข้ามกับแมคโคร ประมาณนี้ครับ ร้านก็จะเลยปตทมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ข้างทางนะ รสชาติดีครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูเลย นี่อยู่อยู่เส้นรังสิตสามสี่หกนะท่านผู้ชมนะ ปทุมธานี ถึงจะข้างทางแต่เขาก็อร่อยนะครับท่านผู้ชมผมมากินบ่อยนะ วันนี้ก็มีเลือดไก่มีเข่าไก่ที่เราเติมไปเมื่อกี้นะเดี๋ยวชิมให้ดู อ่า เราชิม อ่า เดี๋ยวให้แม่ เอ่อลูกค้าชิมหน่อยเป็นไงครับ คุณภรรยาครับอร่อยไหม
อร่อย
ครับนี่ครับ ไม่รู้ชามเท่าไหร่นะยังไม่ถามราคาเลย <laughs> กินก่อน เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะ รสชาติดีครับเป็นพ่อแม่พี่น้องครับรสชาติดีมาก ครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ หมากินกันได้นะตักไม่อั้นนะที่นี่นะ ก็มีตะเกียบ ใหม่ตลอดหลอดก็ใหม่ตลอดน้ำฟรี แล้วก็
ก็ใส่ผิดเลย
ผักไม่อั้น แล้วก็มีเอ่อข้าวไก่ตักไม่อั้นเลือดไก่ตักไม่อั้นด้วยนะผักสดครับที่นี่ผักสดมากจุดเด่นของร้านนี้นะครับ จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือผักสด ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ